กำลังทำการเอ็กซเรย์ครับผม หลังจากที่บ่าวอีใส่กาแฟขึ้นมาเสร็จครับพี่น้อง ขึ้นมาถึงฝั่งไทยแล้วครับตอนนี้กำลังรอเอ็กซเรย์อยู่ครับผม สถานีตรวจสอบตู้สินค้าด้วยระบบเอ็กซเรย์นี่ครับผมกำลังรอเอ็กซเรย์รอเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ครับผม ก่อนเอ็กซเรย์ทำการชั่งน้ำหนักก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้คือเครื่องชั่งน้ำหนักครับผม หรือว่าตาชั่งนั่นเองปาบาวอีพาไปเบิ่งครับผม รถบริษัทบาวอีต่อคิวกันกำลังรอเอ็กซเรย์อยู่ครับผม อันนี้ก็รถบริษัทบาวอีครับผม เข้าไปต่อคิวแล้วครับผม เข้าไปรอเอ็กซเรย์แล้วหนึ่งคัน นี่ครับผม อันนี้หนึ่งคัน ต่อคิวเข้าเอ็กซเรย์ครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งคันอยู่ท้าย อยู่ลานศุลกากรฝั่งไทยครับผม ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบล เครื่องเอ็กซเรย์นี่รังสีมันแห้งนะครับพี่น้อง เขาจะมีไม้กั้นไว้ ไม่ให้เข้าใกล้นั่นเองครับผม นี่พี่น้อง ไม้กั้นเขาจะกั้นไว้แบบนี้ และคนก็ต้องลงจากรถครับผม เนื่องจากว่ารังสีเอ็กซเรย์มันแรง อันตรายต่อคนครับพี่น้อง คนและสัตว์ต้องลงจากรถหมดครับผม เห็นเพิ่นว่าเอ็กซเรย์นะพี่น้อง เห็นเบิดนะครับผม ถ้าเป็นกระสอบมันก็จะเรียงเป็นกระสอบเป็นกระสอบเลยครับพี่น้อง อยู่ในรถ มันก็จะเรียงเป็นสอบเป็นสอบ ตามที่เขาเรียงมาเลยนะครับพี่น้อง ลูกสูบแหวนเขาว่าเห็นเบิดครับผม เดี๋ยวบ่าวอีจะถ่ายให้เบิ่งครับผม ตอนที่เขากำลังทำการเอ็กซเรย์มาครับพี่น้องบ่าวอีจะพาเบิ่งขั้นตอนการเอ็กซเรย์ครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่รถเพิ่นก็จะเคลื่อนที่มากับตามรถเฮาพี่น้อง เป็นเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ครับผมกำลังทำการเอ็กซเรย์อยู่อ้าว คือว่ามาเลย <laughs> กำลังทำการเอ็กซเรย์ครับผม คนต้องอยู่ห่างนะครับผม อยู่นอกไม้กั้น เนื่องจากว่ารังสีเอ็กซเรย์แรงครับผมหลังจากเอ็กซเรย์เสร็จก็ไปเปิดผ้ารอตรวจครับผม โอเค เสร็จแล้วไปไปเอารถครับผม ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง หลังจากที่ทำการเอ็กซเรย์เสร็จก็มาเปิดผ้า เปิดผ้าใบรอตรวจครับผม รอนายตรวจมาตรวจ
ตำรวจจะครบจะครบมันพวกไอ้ เอาทุกท่านขึ้นมา
นี่พี่น้อง ก็จะทำการแกะผ้าใบรอนายตรวจมาตรวจครับผม
กว้างหมด
อันนี้ไว้ให้นายตรวจเพิ่นขึ้นไปจอพี่น้อง
นั่งเขาโหลดอยู่เลยที่ห้าคน
เพิ่นจะเข้าไปเจาะเก็บตัวอย่างครับผม นี่คือขั้นตอนการเปิดผ้าใบ เอาสามัคคีกันในที่ละแท่งความกันในที่ละฮะ โอ้ย คือฮอดีแท้เนอวันนี้ พอแต่เปิดผ้าม่านกัง <laughs> โอ้ มารูดไว้เฮ็ดแบบมารูดไปเลย
พ่อหลวงว้าย
<laughs> สูตรใดเนี่ยมารูด <laughs> เคยล้างแล้วว่าซั่น รอนายตรวจมาตรวจครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องบ่าวอินยังพากันรอนายตรวจอยู่ครับผม รอนายตรวจอยู่ยังไม่มาเลย กำลังจะพากันไปจำหนังสือออกครับพี่น้อง ระหว่างรอนายตรวจครับผม โอเคครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทด้วยครับผมเด้อและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมโอเคครับคลิปนี้บ่าวอีทขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ ไปแล้วพี่น้องเจอกันสะเซิงเซาครับผม